นะครับ ผมที่แรกก็ไม่คือจะไม่ยุ่งนะ แต่ถ้าเรื่องมันมาแบบนี้ นะครับมันเกิดความเสียหายกับเรา FC เรานะครับแล้วก็ลุงป้า ลุงก็ป่วยนะเมื่อคืนใครดูลุงบ้าง ลุงหน้าตาไม่ค่อยดีเลย ใหญ่ครับไปเสร็จนะ
ถ้าเขาเป็นเจ้าของเงิน 300,000
สวัสดีคุณฤทธิ์ USA ครับ
คือตอนนี้กำลังโดนส่งโพยที่ศาลหลังอีกแล้ว
เขาก็ต้องเงียบอย่างเดียวแล้วครับ
ตกลงกันไว้ว่าจะไม่ขาย โอเคผมไม่ขาย แต่ถ้าขายแอม
ที่เขาออกมาเล่านิทานกันนะเอ้ยเขาสองคนแข่งกันบิ้ว อีกคนนึงอะทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่นะสวัสดีป้าสมรครับสวัสดีพี่นิตยาครับ อีกตัวทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่นะทำตัวเหมือนกับคนของทางการนะครับเปิดเผยนะครับมึงยกเข่งแน่อะไร อีกคนนึงมาเหนือชั้นกว่าอีกคนนึงมาเหนือชั้นกว่า นะมีสายลับ11คนนะครับนะ เอาง่ายๆผมจะเล่าให้ฟังมีคนมาบอกผมว่า นะ มีคนมาบอกผมว่าเขาเนี่ย เป็นหน่วยงานของตชด. มีคนมีพระด้วยนะ นะ <laughs> นะ เป็นคนของ เป็นคนของตชด.เป็นหน่วยงานราชการนะครับนะ ก็พยายามสร้างตัวตนนะครับมันไม่มีอะไรจริงๆแล้วอ่ะคือผมมองออกจากตรงไหน ผมมองออกจากตรงไหน FC ฟังผมนะ FC ฟังผมนะครับ FC เคยไปดูไลฟ์เขาไหม เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> ตั้งแต่แรกอ่ะ FC นะครับสวัสดีคุณธีรพรครับ เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยอย่างคำว่าธีรพรเนี่ยจบเลยนะเขาอ่านไม่ออกนะ เขาจะอ่านภาษาอังกฤษเป็นทีละตัวสวัสดีครับคุณ AIRANUN คุณแอร์อนันต์ เขาจะอ่านอย่างนี้ มันจึงทำให้ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเขาเป็นคนไม่มีความรู้ <laughs> คนเราเรียนมาเนี่ย ผมเรียนจบปวช สถาปัตย์ คือระดับปวชสถาปัตย์มันก็เท่ากับม.6 มันก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะหรอกนะครับ <laughs> แต่ผมก็ยังอ่านมัน ผมตกอังกฤษซะด้วยซ้ำผมตกภาษาอังกฤษตั้งแต่ม.1 ยันจบปวชผมติดศูนย์แดงเถือกกันหมดเลยผมยังพูดอังกฤษได้ยังพอที่นะ เราเนี่ยนะครับนะ เราเนี่ย ก็จะไม่ทนนะครับนะ นะครับสวัสดีแม่ไก่เถื่อน เฮ้ยตอนนิทานในซอเขามีนิทานในแม่ <laughs> ใครได้ฟังนิทานนายแม่ ผมก็ฟังแล้วเลอะเทอะผมไม่ค่อยได้ฟังมันเลอะเทอะ ไอ้ฝั่งนี้แม่ก็เล่านิทานนายซอนะไอ้ฝั่งนี้แม่ก็เล่านิทานนายแม่ พวกเราเนี่ยแม่งโดนกันมาขนาดไหนนะครับ <laughs> คือบางทีเอ้ยทำไมมึงรู้ทำไมมึงไม่พูดมันพูดไม่ได้ พูดไปใครจะเข้าใจ ใช่ไหม พูดไปแล้วใครจะเข้าใจอ่ะอย่างเรื่องไอ้ด่างอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี้ยลองไปพูดดิ
หรือจกตา วันนี้มีคำตอบสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจบปัญหาผิวหน้าที่สะสมมานานค่ะเนสขอแนะนำนิสิตครีมเกลือชมพู เกลือชมพูนะคะ เขาจะมีเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ในการช่วยสลายฝ้า อย่างใครที่มีปัญหาฝ้าสะสมค่ะ จุดด่างดำหรือว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ เขาสามารถทำให้ริ้วรอยเราแลดูตื้นขึ้น ดังนั้นเรื่องของฝ้าสะสมนะคะ หรือว่าจะเป็นริ้วรอยดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ รวมถึงในนิสิตครีมเกลือชมพูตัว
เลยนะครับนะ <laughs> เชื่อสนิทใจ เอ้ารู้ไหมว่าเขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะเนี่ยคุณอนัญญา เขาเรียกเขาสมัยก่อนเขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ YA นี่เขาอ่านเป็นตัวตัวเลยนะเขาไม่ได้อ่านเป็นควบกล้ำไปนะอย่างคุณอนัญญาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อ่าน ถ้าใครฟังรุ่น ที่เขาอยู่ระยองเนี่ย ฟังตั้งแต่นั้นอ่ะคุณจะรู้นะว่าผมพูดจริงนะผมรู้เลยตอนนั้นผมรู้แล้ว ผมเริ่มรู้แล้วเอ้ย เขาเป็นคนไม่มีความรู้นี่หว่า ฟังให้ FC ฟังว่าผมเนี่ย รู้ตั้งแต่แรกแล้ว นะ คุณเคยสงสัยว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้ทำไมคุณรู้ คือผมติดตามทุกคนอ่ะ ผมก็คิดเอ๊ะทำไมมึงเป็นแบบนี้ <laughs> ผมคิดมาตลอดแหละแต่เพียงแต่ว่า ควรพูดหรือไม่ควรพูดมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่นึกนะ ว่าวันนี้เนี่ย จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย คนอย่างคุณก็จะมีวันนี้ด้วยนะครับคนอย่างคุณก็จะมีวันนี้ด้วย ผมก็ไม่คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับคิดว่า คือผมก็เหมือนกับแม่ๆทุกคนน่ะ เห็นว่าคุณเนี่ยช่วยเหลือลุงนะ คือในสายงานก่อสร้างเนี่ย คุณเป็นเบอร์หนึ่ง คุณช่วยเหลือลุงดีมาโดยตลอดนะครับ แม่ๆเขาก็สงสารเห็นคุณไม่มีอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ได้ไป นะ คุณนะผมบอกให้นะ คุณเสียเพราะเมียนะครับเสียเพราะผู้หญิงเลยนะ ผู้หญิงทำคุณเสียหายงานเนี้ยเยอะนะคุณลองไปไต่ตองและคิดให้ดีๆนะ ผมบอกให้ ถ้าคุณเงียบตั้งแต่แรกนะ คุณมันก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มีใครไปขุดคุยอะไรหรอก นี่ก็โดนก็ขุดคุยอันนี้ผมไอ้เรื่องขุดคุยเนี่ยผมคงไม่เอามาเล่นนะ ผมก็เล่าเท่าที่สิ่งที่ผมจำได้ นะครับ คุณทำให้พวกผมทำให้ FC เชื่อนะ เฮ้ยว่าคุณเป็นหน่วยงานราชการ คุณเป็นสายลับ คุณพยายามจะพูดนะ นั่นเรื่องอะไรสายลับ11นก11ตัวอะไรเนี่ย ทั้งที่ข้อมูลมั่วนะครับนะ ล้มละลายจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับไอ้เรื่องล้มละลายเนี่ย นะมันไม่มีหลักฐานนะครับมันไม่มีหลักฐาน จริงหรือเปล่าเราไม่ทราบเราไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ผมก็ไม่พูด นะครับ จะมีอีกไหมเนี่ยนะ เสียเพราะเมียผมบอกเลย คือถ้าใครไม่รู้ความจริงอะนะครับนะความจริงอะ เมียเขาก็มา ที่หลังนะครับมาแบบ ก็เป็น FC มาก่อนเนี่ยแหละ นะครับมาที่หลัง อย่างคนพูดเรื่องเมีย ก็น่าเอะใจอยู่นะทำไมทุกคนไม่เอะใจนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นน้อง แต่ผมไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ผมไม่เชื่อว่าเป็นน้องแต่แรกแล้วนะผมไม่เชื่อนะครับนะ เดี๋ยวแล้ว พอได้ไปก็เหลิงมีแล้วก็ นะครับ ถ้าล้มละลายบ้านจะถูกยึดทำไมนะ ใช่ครับคุณปนัดดาไอ้ผมก็ไม่เชื่อหรอกไอ้เรื่อง แต่จริงๆแล้วน่ะผมพูดตรงๆผมไม่ได้ไปใส่ใจแล้วไม่เคยไปดูแกเลยนะครับไปดูแกครั้งสุดท้ายเนี่ย วันนั้นอยู่ที่หน้าศาลน่ะก็ไปนั่งฟังแกโม้ <laughs> แกก็โม้ คุยกับ FC โม้เรื่องคดีเนี่ยนะครับที่หน้าศาลวันนั้นนะครับนะ นะครับแกก็โม้เรื่องคดีเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการแต่งนิยายขึ้นมาซะมากกว่านะ ทำให้พวกเราไปหลงเชื่อ พวกเราก็ไปหลงเชื่อกัน นี่แหละคุณนิตยาช็อป จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น นะจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้น ถ้าไม่ไปโพสต์แขวะลุงอ่ะ มันก็ไม่มีเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้หรอกเรื่องมันแล้วมันไม่จบนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร คนอื่นเขาไม่มีจบนะครับเขาขุดคุณยันเง่านะครับตอนเนี้ย <laughs> คุณเสียเลยนะครับเรื่องเงินเรื่องทองคุณนี่เสียเลยนะครับคุณไปขอเงินผู้ใหญ่ใจดีเรื่องเงินกับผู้ใหญ่ใจดีเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ย คุณทำตัวเองทั้งนั้น นะคุณทำตัวเองทั้งนั้น นะครับ เข้าข่ายแบบวันนี้พกอะไรนะ ชูชก กินจนท้องแตกนะ แล้วคุณยังไปแว้ง คุณยังปล่อยให้คนของคุณเนี่ย ไปแว้งกัดลุงป้า นะ จะดีจะชั่วนะจะดีจะชั่วลุงกับป้า เขาก็ให้คุณนะเขาก็ให้คุณมา คุณมีทุกวันนี้ นะผมพูดได้เต็มปาก FC พูดได้เต็มปาก คุณได้มาเพราะลุงกับป้า คุณลองออกมาพูดที่ว่าคุณได้มาด้วยตัวคุณเองอะ คุณลองพูดดิเฮ้ยที่ผมได้ทุกวันเนี่ยเพราะตัวผมไม่เกี่ยวกับลุงป้า ลองพูดดูดิครับ โธ่ ทำตัวเหมือนหลายๆคนดูดิ เขาจะแล้วรอดูว่า FC เขาจะว่ายังไง นะ ใช่ครับคุณวรภา <coughs> ไปบอกกับผู้ใหญ่ว่าลุงไม่รอด นะ นั่นแหละ คุณทำตัวเองทั้งนั้นนะ คุณทำตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครมาทำอะไรคุณเลย เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปจริงๆโดยเฉพาะผมเนี่ย ผมนี่ไม่อยากจะพูดเลยนะ ผมตั้งใจแล้วจะไม่พูดเรื่องนี้แต่มันไม่พูดไม่ได้ในฐานะ FC คนอื่นจะเข้าใจว่าเราแม่งไอ้เหี้ยมึงไปถือหางมันด้วยหรือเปล่าครับนะ นะ ใช่ครับยายคือเขาก็เหมือนอิสระนั่นแหละ อิสระพลังมดนะ เมียเขาเนี่ยเป็น FC มาก่อนคือจริงๆมันไม่ได้เป็นผัวเมียกันมาเริ่มต้น <laughs> ก็เป็น FC กันอ่ะแล้วยังไงอะไรก็ไม่รู้นะก็นั่นแหละ นะครับนะ เป็นพ่อแม่คนที่สอง คุณสิทธิศักดิ์ ผมเนี่ย ยังจำติดตาเลย ภาพที่กอดลุงร้องไห้อะนะ ผมยังจำติดตาเลย นะ